หลังจากที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิกแล้วเนี่ย
ใช่
การเปลี่ยนแปลงมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับคุณลุงเดือนครับ
ก็ใช้อยู่นี้ประจำเมื่อก่อนเนี่ย ดินจะแข็ง
อ่า
แล้วไม่เคยมีไส้เดือนหรอก
อ๋อเมื่อก่อนดินแข็งมาก
ใช่
ไม่เคยมีไส้เดือนเลย
ไม่มีอ่ะ
อ่า
นี่พอใช้ไปใช้ไปช่วงหน้าฝนมากๆเนี่ย ไส้เดือนนี้มันจะขึ้นดินบางทีเราว่า มันเราทำร้ายก็ใช้อาชีพทำร้ายก็จริงแต่ใครขแย่งมันละไส้เดือนนะ <laughs> มันเยอะ
<laughs> มันมันเยอะโอ้มันเยอะจนขนาดนั้นเลยฮะ
บางทีมันไม่ขึ้นมาเป็นตัวสองตัว มันขึ้นเราต้องกวาดทิ้งอะ
โอ้โห
เพราะบางทีเราขยะขยงมันนะ <laughs> ไม่ใช่
เออเป็นเป็นเกษตรกรที่แปลกอีกหนึ่งท่านนะฮะเพราะว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับไส้เดือนคือหนึ่งดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ใช่ ใช่
นะฮะคุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยดินแข็ง แข็งมากๆเลยแต่ปัจจุบันหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิกของ tpi แล้ว ผลปรากฏว่าไส้เดือนมันขึ้นมา
ใช่